สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันต่ออีกเช่นเคยนะครับ กับช่องสร้างบ้านเองได้จริงนะครับ วันนี้ก็จะมารายงานความคืบหน้านะครับว่า ทำไปถึงไหนแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการก่อผนังอยู่นะครับเพื่อนๆ ก็ได้ทำการก่อเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทั้ง5หลังนะครับ จะเหลือแต่ ช่องหน้าต่างนะครับ ที่เรายังไม่ทำนะครับ แล้วก็ ผนังห้องน้ำนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นงานสร้างรีสอร์ทนะครับเพื่อนๆ สร้างรีสอร์ทเอง5หลังนะ แต่หลังแรกแล้วนี้เริ่มฉาบแล้วนะครับ เริ่มหัดฉาบแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ลองฉาบดูนะ นี่ก็ฉาบเสร็จแล้วนะครับ ก็หยุดไปนานหายไปนานก็มา อัพคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ ผนังนี้ก็ฉาบเสร็จแล้วนะเพื่อนๆนี่ ด้านข้างครับ จะเป็นปูนฉาบสำเร็จนะครับเพื่อนๆตัวนี้ เราพาไปชมด้านหลังนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับแล้วก็มี ช่องลมเข้ามาจะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับเพื่อนๆตรงนี้ ก็ค่อยๆทำไปนะครับเพื่อนๆสร้างบ้านเองได้จริงนะทำเองได้จริงนะครับเพื่อนๆก็ ฝึกฝีมือไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ชำนาญนะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ ยังไงมันก็เป็นบ้านเรานะเพื่อนๆสร้าง ให้ได้มาตรฐานพออยู่ได้ก็พอนะครับไม่ต้อง แข็งแรงมากนะครับ แต่ก็ต้องตามแบบนะครับอย่าไปลดสเปค แต่ก็อย่าตรงสเปคมากเกินไปบางทีก็เปลืองเฉยๆนะครับเพื่อนๆ แต่ก็ต้องให้ถูกแบบโครงสร้างนะครับเพื่อนๆต้องถูกแบบโครงสร้างนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการขึ้นงานฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆก็คือฝั่งหน้าต่างนะ ก็เริ่มขึ้นหน้าต่างให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะครับเทคนิคการตั้งโครงหน้าต่างนะครับเพราะว่าเราจะทำการก่อติดกับ หน้าต่างไปเลยนะครับ เราจะไม่ทำการจับเสียม นะครับพิธีนี้มันเร็วดีนะครับไม่ต้องไปเว้นช่องขึ้นขอบหน้าต่างแล้วก็จับ เสียมนะครับมันก็ ดีต่างกันนะเพื่อนๆ แต่ถ้าบ้านเราเองเรา ไม่คิดทำการรื้อถอนนะครับก็ใส่อย่างนี้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสร้างบ้านเองได้จริงสวัสดีครับ